สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ คณะเสวนาเครือข่ายขับเคลื่อนการเรียนรู้ยุวทูตรักสิ่งแวดล้อมนะครับกำลังถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะครับ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2558 นะครับ 2558 ก็เครือข่ายวันนี้จะมีการเสวนากัน โดยการนำเสนอโครงงานของ เยาวชนนะครับ จากพื้นที่ ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะ ถ้ามองไปแล้วก็จะเป็นพื้นที่โรงเรียนในเขตพื้นที่
ตรงนี้
การศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 นะ
ข้างบนชิดไปอีกครับ
เชิญครับเชิญอาจารย์ครับ เชิญน้องเชิญท่านผอ มามีที่
ได้อีก
ข้างบนมีที่ฮะ
น้องแถวนักเรียนข้างบนเนี่ยค่ะ
เบียดเข้าอีกหน่อยได้ไหมครับ
องศาได้ไหมลูกแล้วก็ให้มันชิดหน่อย
ได้ครับได้ครับ โอเค ได้ ออกได้หมด ได้ครับ ได้ครับได้ครับหมดยังครับ
ตัวเล็ก ยังกับตัวเล็กใช่
ท่านพอครับ เดี๋ยวนะครับ
ท่านผอเข้ามาด้วย
หนึ่ง ผอจะไม่เห็นนะครับผอต้อง ได้ครับผม หมดยังหมดแล้วนะ
ครับภาพนี้จะประทับตาตรึงใจทุกท่านนะครับ สามารถเข้าชมได้นะครับ เข้าชมสด
ต้องใส่ละ
ครับรายการนี้มีเสียงประกอบหมดแล้วใน Facebook ของใครมีเครื่องมือดู NAWY นะดูได้เลยตอนนี้ NAWY ก็กดไปที่รูปนะแล้วก็จะดู
สองภาพนะครับ1 2ภาพนะครับ1 2
ทั้งหมด10 กว่าตอนนะกำลังทยอยออกต้องผ่านการตรวจสอบจ้ะ ครับก็
NY
ก่อนจะ ยุติตอนถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ขอเชิญอาจารย์แนะนำ อะไรส่วนตัวสักนิดหน่อยครับของอาจารย์ครับ
<laughs> ฮะก็รู้สึกยินดีนะครับ ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานเนาะกับ ทางโรงเรียนที่เข้าไปอยู่ใน ต้นแบบนะครับ ของการเรียนรู้และก็การปฏิรูปเพื่อการปฏิรูปของการศึกษา อยู่ในขับพลังดีเคลื่อนพลังปัญญาเพาะต้นกล้าคืนสู่ชุมชนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ในการที่พวกเราจะต้องร่วมกันนะฮะนะเป็นหุ้นส่วน หรือว่าเป็นภาคี ที่จะต้องปฏิรูปนะครับการศึกษานี้เนี่ยนะครับให้ได้ยุคนี้เป็นยุคของการปฏิรูป เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปฏิรูปอยู่ในเฉพาะนะฮะทางการเมือง หรือว่าทางเศรษฐกิจแต่ปฏิรูปเป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้นะครับของการศึกษาด้วย เพราะฉะนั้นโครงการที่ให้การสนับสนุน ต้น กล้านะครับของพวกเรานี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญนะครับมากนะครับใช่หรือเปล่าก็เรียกนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ก็เรียก
ครับอาจารย์แนะนำชื่อนามสกุลอีกทีนึงครับ
กับผมจำเนียรวรชัยพันธ์นะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมอนุรักษ์ศิลปกรรมและสิ่งแวดล้อมนะครับสกอนเต้ครับในเวลาเดียวกันเป็นผู้แทน นะฮะขององค์การในระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติครับ IUCN ครับ
ผมนายเลี่ยมนะครับนามสกุลชันทา กิจกรรมที่ทำทุกวันเนี่ย เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรท้องถิ่น โดยใช้เครือข่าย ป่าตะวันออกเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของทุกเดือนครับ ที่บ้านผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมครับ
อืมครับนั่น
ครับก็ตอนนี้กำลังแนะนำบุคคลสำคัญนะครับที่ กำลังเสวนากันในวันนี้ในการเสวนาเครือข่ายขับเคลื่อนการเรียนรู้ยุวทูตรักสิ่งแวดล้อม นะครับ ก็ขอยุติการพูดคุยกับทุกท่าน หลังจากการถ่ายภาพร่วมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ